สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทอดปีกไก่นะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา ก็ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันใส่ค่ะ ปีกไก่ที่จะมาทอดนี่ก็เอาไปหมักน้ำปลานะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลาก็ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชาค่ะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งทอดกรอบ โรยลงไปนะคะ แป้งทอดกรอบนี่ก็โรยไปเป็นแป้งแห้งๆนะคะ ไม่ได้ผสม ลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็คน ให้แป้งทอดกรอบเขา คลุกเคล้าไปกับ ชิ้นปีกไก่นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าในเครื่องหมักนี้ก็มีน้ำปลา มีซอสแล้ว เขาก็มีน้ำพอสมควรแล้วค่ะ ก็รอให้ น้ำมันเดือดหน่อยนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปอีกหน่อย เราก็เอา ชิ้นไก่ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็น ปีกกลางไก่นะคะ แล้วก็หั่นครึ่ง เราก็ไม่ต้อง ทอดไฟแรงเท่าไหร่นะคะ ไฟกลางๆพอค่ะ ค่อนไปทาง แรงนิดหน่อย แล้วก็ขยับแล้วนะคะ แล้วเราก็ ตักชิ้นไก่ค่ะ เราก็ดูนะคะ กลับไก่ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เร่งไฟแรง เสร็จแล้วก็ช้อนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ปีกไก่นะคะ ปีกกลางไก่ทอดน้ำปลาของยายพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องยายพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ยายพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ